สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับรายการ NYLA My Sexy Girl นะครับเป็น EP แรก ซึ่งรายการนี้ผมบอกเลยว่าเราจะมาหาแขกรับเชิญที่บอกว่าน่ารักมากๆนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเซ็กซี่สุดๆนะส่วนเทปนี้จะเป็นใครเพื่อนๆรอติดตามนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะครับผมเรียกแขกรับเชิญของเรามาเลยดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยเขาใส่ชุดว่ายน้ำนะแบบเป็นวันพีซมีแค่หมวกใบเดียวนะครับเดี๋ยวจะมาเจอกันขอต้อนรับน้องลูกหนูนะครับผมเฮ้ยทำไมใส่เสื้อผ้าแบบนี้มาเนี่ยตอนที่บอกให้มาคือบอกว่าให้ใส่วันพีซมาไม่ใช่เหรอ EP แรกก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับชื่อรายการของเราเราจะมาเล่น Surfskate กันนะครับบรรยากาศดีมากๆนะเพื่อนๆคือจริงๆแล้วเนี่ยคือ Surfskate ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเล่นกันเพราะว่ามันเล่นได้ง่ายเนาะง่ายไหม
ใช่ก็ไม่ง่ายนะเว้ยพี่พามบอกว่าง่ายไหนเล่นสิ
ก็ไม่ อันนี้เนี่ยก็คือโอ้โหแบบลมดีมากนะครับแล้วก็คือทะเลสวยมากๆนะตอนแรกที่ลงมาว่าอยู่หลีเป๊ะเลยนะ
นี่
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมอย่างนี้กันลูกหนูอันนี้คือแบบไม่มีเตรียมอะไรกันเลยนะ
อ่ะ
เกมคือเกมโอเคป่ะแพ้คือถอดเสื้อผ้าโอเคไหมพี่ปาล์มก็ถอดด้วยก่อนจะไปถึงนั้นเราจะมีอุปกรณ์ของแต่ละคนก็คือของพี่ปาล์มเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยเป็น
ได้
cruiser board แล้วก็เพิ่มอะแดปเตอร์ในส่วนของ water ball เข้ามานะครับผมตัวนี้เลยก็คือทำเป็น Surfskate นะครับผมอันนี้ NYLA มีขายด้วยของลูกหนูเราใช้อะไรของเรา
ใช้โยเรียกถูกป่ะโยหน้าไวมาก
โยนะครับผม ด้านนี้ล่ะอันนี้ล่ะไอ้ขอบนี้ล่ะ
อันนี้คือ bumper แบบสวยน่ารักเอาให้มันเข้ากันอย่างนี้ใช
เดี๋ยวโดนใช่ไหมเดี๋ยวโดนใช่ไหม่ ในส่วนของ Surfskate นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดสมมติว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้ NYLA เรามีขายนะหลากหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับผมสามารถไปดูได้เลย
ใช ใช่ เอาเร็วตามมาพี่ปอมมาเร็ว
ใช่เหรออันนี้คือมันเล่นอย่างนี้เหรอ
เล่นยังไงนี่ มาเล่นกันเถอะทุกคนเนี่ยเวลาเล่น Surfskate นะเนี่ยวิธีเล่นสำหรับ beginner ง่ายๆไม่ล้มไม่หมูแดงแน่นอนชิลอากาศดีด้วย
คือพี่บามอาจจะให้แบบนี้เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนู้นกันแล้วเราใครอยู่ใกล้ตรงนี้ที่สุด
จุดนี้
ชนะ
อ่ะ
แพ้ทำโทษคือ
ถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้าคือไถ
ครั้งเดียว ไถไปครั้งเดียว
ปา ไปแล้วก็หยุดที่ตรงนี้นะใครอยู่ใกล้กลมๆที่สุดคนนั้นชนะดูโปรเล่นด้วย
ปล่อยไหลไปเลย ได้จ้า
เราเป็นเด็กน้อย
ได้จ้า
ไป
เรียบร้อย
อย่างวะมันไม่ลื่นเลย
นะ ตั้งใจจะชนะเลยนะคะขอโทษทีนะคะ
ไม่คือพอว่าเล่นอะไรนะเล่น Surfskate มาแบบมันดูไกลกว่านี้นะมาได้พี่อมถอดชิ้นแรกกับพี่ถอดนาฬิกา
เฮ้ยแย่เลยอ่ะแบบอยากแพ้มากเลยแบบเตรียมถอด
โอ้โห
หมา
แล้วเนี่ย
ลูกหนูคือพี่บามอ่ะแพ้ได้แค่3 ครั้งเท่านั้นนะ
เฮ้ยทำไมถ้าเขาแบบ
<laughs> ไหนถอดเลยถอดเลยถอดอะไรเรา
เมื่อกี้พี่ถอดอะไรนะ
แค่ถอดนาฬิกา
อ้าวได้ดิถอดรองเท้า
ถอดอะไร เซ็กซี่จัดๆครับผมโอ้
เอ้ ยให้สองข้างเล
เฮ้ย ได้เห็นเท้าก็รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยนะ
ย เอ้ ย
มาต่อเลยอีกตามาเพิ่มความไวคือใครหยุดตรงกลางได้ถอด2ชิ้นเลยอีกฝั่งหนึ่งโอเคปะ
ตรงกลางวงกลมเหรอ
วงกลมใช่มาครับผม2ชิ้นนะฮะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยมีความมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อน
ได้
ดูนะครับน้องๆ
เฮ้ย
เอาตรงนี้แล้วกันเอาตรงนี้แล้วกันโอเคเป็นยังไงล่ะครับผมเรียกว่าทุ่มสุดตัวครับผมเพราะว่าเราอยากจะเห็นอะไรบางอย่าง
ไปอีก
วัดเก้าวัดเก้า หนึ่ง สอง สามชิ้นนะครับผมลองชิ้นเดียวชิ้นเดียวอะไร
เสื้อ
เสื้อเลยเหรอโอเค
เสื้อ
มาเสื้อเกมต่อไปเล่นอะไรดีให้ถอดก่อนแล้วค่อยคุยกันเฮ้ยไม่กล้าดูเลยไม่กล้าดูเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสุดยอดลูกหมูโอเคโอเค
เอ้ ยมา
เอาอีกเอาอีกเอาอีกตะกี้นะครับผมชนะ2แพ้1นะโอเคอันนี้เหลือประมาณเท่าไหร่3เหรอเฮ้ยโอ้โหต่อมาก็คืออันนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่บอกว่าชาว Surfskate เนี่ยเขาเล่นกันมากหรือว่าแข่งก็คือมีแข่งจริงเนาะเราจะบอกว่าไปแบบตามกรวยแต่ว่าเราไม่มีกรวยเรามีเป็นสเก็ตบอร์ดแทนแข่งกันใครไม่ล้มเลยถือว่าชนะโอเคไหมเพื่อความยุติธรรมเราจะมีสเก็ตบอร์ดให้เลือกอยู่2ตัวนี้ปล่อยชุบก่อนใครชนะเป็นคนเลือกก่อนอันนี้คือแบบมันตั้งแต่การแบบว่าเลือกสเก็ตบอร์ดเลย
ได้
1 2 3เลือกไหนอะ
เรื่องของตัวเองจ้า
โอเคอ่ะไปอ่ะ
คนแพ้เล่นก่อนเราเลือกได้
คนแพ้เลือกก่อนเนาะ เราไอ้นี่อยู่แล้วสปิริตอยู่แล้ว
เริ่มไป
ไปอย่างเดียวนะ จับเวลา
1 2 3
หนึ่งอัน หนึ่งสองอัน สองอัน
ใช่
17ครับ
80
10เป็น27ถ้าชนจะเพิ่มเวลา10นาทีไอ้10วิ10วิ
กี่วินะ27 วิ
27วิครับ
วิไวอยู่นะน่ะ
เอามาแล้วเฮ้ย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 เวลาเยอะลูกหมู เวลาเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชน
โดนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีกอันอีกอัน
อีกอันแล้วรู้สึกแล้ว
ยากนะเว้ย
ใช่24 บวก 10
โอ้
โอ้โห
ชนะ
เฮ้ยชนะได้ยังไงวะ
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
อ่ะรอบนี้ลูกหนูแพ้
โอเค
แพ้อ่ะ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนะปะ
ไม่เอาถอดเลยถอดแล้วเล่นอีกรอบหนึ่งเลยอันนี้อะไร
เอา
หมวก
หมวกคอยเข็มขัด
อ่ะได้ คนจริงมาโชว์ให้เด็กมันดูดิ
พูด เฮ้ยของจริงว่ะถอดเลย
เฮ้ย
ถอด เออไม่ยอมนะ
ไม่ได้ไม่ยอม
มันไม่ใช่ง่ายนะมันยากแล้วมันมีทรายด้วยนะ
วงมันกว้างเออมีที่อ่ะไป
ใช่แล้ว
หนึ่ง สองไป
ไป
ไปครับ เรียกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเก่งว่ะ
เอ้ย เอ้ย เพิ่มเวลา
ไป
5 วิ5 วิ เฮ้ย
เราต้องชนะ อะไรกี่วิ
18ครับ
เอ้ยเป็นไงล่ะ
เพิ่ม 5เพิ่ม5 วิ
23 23
เมื่อกี้พี่บามทำไป23วิครับถ้าเอาขาลงก็คือเพิ่ม5แต่ถ้าชนแผ่นเป็นเพิ่ม10 1 2 3
เฮ้ยตั้งใจอ่ะ ต่อลูกต่อ
ต้องต่อ
ต่อต้องต่อให้จบ
เฮ้ยโอ้โหต่อไปถึงนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เท่าไหร่โกงอ่ะโกงอ่ะ
ถอดก็ได้ถอด
ไหนดูดิ
7 8
ก็ได้
เท่าไหร่
9 10 11 2 23 24 25 26 26อ่ะชนะ
ว้า ขนาดโกงแล้วนะยังไม่มีคำว่าชนะเลยจ้ายากยากมากยากมากมันไม่มีทรายอ่ะ
จริงๆยากจริงยากจริงๆ โอเค ชิ้นต่อไปอะไรของเรา
มันเหลืออะไรบ้างวะ
เฮ้ยเหลืออะไรบ้างวะกางเกงมา
อ่ะได้
กางเกง
กางเกง
เพราะ My Sexy Girl ของเรานะฮะเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวถ้าถอดงี้ปุ๊บแล้วกางเกงอะไรหลุดมาด้วยปุ๊บอย่างงี้ไม่เอาเลยนะคัดคัดคัดเลยนะ
อ่ะครับเลยโอเค
ไม่ได้นะ เออ
มีที่ไหนมาถอดอะไรกลางแจ้งอย่างนี้
ไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยโอเคมารอบสุดท้ายของอันนี้นะครับผมนะครับอ่ะทำไมก่อน อันนี้เนี่ยแค่ว่าประมาณ15 วินะครับ
นี่
เร็วจัดเร็วจัดนะครับผมเพื่อนๆลองดูสิว่าเขาจะเหลืออะไรมั่งอ่ะ
ให้เด็กมันดู เอายัง ไป
ไปครับ
เว้ย5 วิเริ่มตรงนี้พี่เริ่มตรงนี้
ไอ้บ้าบ้าไหม
เฮ้ย เอาเพิ่มอีก5เพิ่มอีก5
สิบแล้ว
เพิ่มอีก5
ไอ้อย่างวะโอ้ลมมันทัดเข้าตามันเล่นไม่ได้อะน้องๆเนี่ยดูเลยเท่าไหร่26บวกอีก10เป็น36โอ้จริงดู เฮ้ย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 เอาจริงอ่ะเฮ้ยเอาจริงอ่ะเฮ้ยเอาจริงอ่ะ เฮ้ยโอ้ เท่าไหร่
กี่วิกี่วิ
15 วิครับ
กี่วิ
โอ้โห
15 วิ
โอ้ย
อย่าให้พี่เอาจริงครับน้อง
เฮ้ย
อย่าให้พี่เอาจริงครับ
เอาเสื้อผ้ากูไปเผาได้เลย <laughs> มาถอดหมวกก่อน เกมสุดท้ายเดี๋ยวเกมสุดท้าย
นี่
ได้
ของเราคือแข่งความเร็วอันนี้คือแบบว่าเราจะเล่นจากไหนดี
จากเสาไฟฟ้านี้ไปถึงเสาไฟฟ้านู้น
โอ้ไกลจังอ่ะ
อุ้ยเอาเรื่องนะ
ไกลอ่ะ
ยากอยู่นะ
อ่ะมาไป
เนี่ยรองเท้ามันไม่เหมือนกันเนี่ย
ใช่มันก็เลยมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันขึ้นมา
มาเปลี่ยนเรียบร้อยหูอะไรของเขาแค่รองเท้าก็ไม่ได้อ่ะไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้โห แล้วเอาไปแล้วหนึ่งไปแล้ว แสงได้พี่บามช้า พี่บามช้า เฮ้ย เฮ้ย
เปลี่ยน
ไม่เป็นไรเหลือหมวกเว้ย
เฮ้ยยังเหลือม่วงนะโอเคอ่ะถอดหมวกมาเลยกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
ไป
มารอบนี้นะครับผมเรียกว่าเดิมพันด้วยชีวิตนะ
ชีวิตจริงเมื่อกี้นาทีชีวิตจัดอะ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
วันหน้ายังเก็บไว้อยู่นะ
ทีนี้เราจะเริ่มจากตรงนี้ไปนะครับ
โอเคครับ
ใช่ได้ตรงนี้ไปเลย มาน่าจะเหลือคนละ2ชิ้นแล้วตอนนี้เหลืออีก2 เกมนะครับผมเหลืออีก2เกมนะมา
เข้ามาแล้วครับ
1 2ไป
ครับ เสาไหนเสาไหนเสาไหน
ไปเร็วยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เป็นไงบอกแล้วอยากให้พี่เอาจริงนะครับน้องๆโอ้โห
ไปครับผม
เอ้ย
มาเอาอย่างอันนี้รอบสุดท้ายนะถ้าลูกหนูแพ้เขาถอดอะไรก่อนเรา
ถ้าแพ้เหรอได้
กางเกง พี่บามถอดกางเกงตัวเดียวเหมือนกันก็เหลือกางเกงในนะครั้บผมตอนนี้
ได โอเคเลย
โอเคนี่มาเดิมพันกันด้วยอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปปิดรายการตอนบอกว่าเหลือแค่ชุดอย่างนั้นนะครับมาอันนี้ผมบอกแล้วว่าสู้สุดใจนะ
มา ศึกนี้อย่าง
สุดนะมารอบนี้คือรอบตัดสินนะทั้งหมดเลยจะเป็นจุดสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครจะเป็นยังไงโอเคไหม
แตกหักมันอยู่ตรงนี้แล้วครับ
รู้อย่างงี้น่าจะใส่กางเกงในตัวอื่นมานะ
รู้งี้น่าจะใส่กางเกงใน3ชั้น
รายการอะไรวะเนี่ยมาลูกหนูมา
1 2 3ไปเร็วไปเร็ว
มาของแค่นี้
มาครับมาครับ
เฮ้ยพี่ปามสปีดตก
ไม่อะไรกันครับน้องๆ
ถึงเส้นชัยแล้วถึงเส้นชัยแล้ว
พี่ปามเร็ว
ศึกครั้งนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะ ฝั่งพี่ปาล์มอ่ะมันมีหินเยอะมากเลยนะครับน้องๆก็เลยแพ้ไปนะครับผมสิ่งสุดท้ายที่เราถอดนะรองเท้า
ไม่ใช่ครับ
หลังจากที่เราใครแพ้นะ
พี่ไง
พี่ปาล์มแพ้โอ้โห
ดูเนี่ยดูก็รู้แล้ว
โอ้แพ้ก็คือเดี๋ยวเราจะถอดตามกติกาเลยนะครับผมทุก EP เราอันนี้คือเป็นธรรมเนียมของเราเลยนะ คนแพ้ก็คือถอดเดี๋ยวผมจะถอดกางเกงผมเอาหมวกบังฝั่งนี้บังนะโอเคไหม
ใช่ เอาทุกคนห้ามดูนะทุกคน
โอเคทุกคนห้ามดู
ห้ามดูเลยนะ
ถอดก่อนอ่ะตามกติกาเรามองไปฝั่งนู้นก่อนนี่ก็เขินเหมือนกันเนี่ยไม่เคยแก้ผ้าที่นี่เลยนะครับผมอ่ะมาเรามาปิดรายการกันแบบนี้แล้วกันนะโอเคลูกน้องที่อยู่ใกล้ๆเราโอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวขอถอยออกมาหน่อยขอ
เดี๋ยว ปิดรายการก่อนปิดรายการ
วันนี้แล้ววันนี้แล้ว
วันนี้นะครับผมก็คือ NYLA My Sexy Girl ของเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรา
ตาคอยจะไปทางนี้ตลอดเลยงงมากเลยอ่ะ
บอกเลยว่าที่พัทยาไม่ใช่ที่บางแสนเนาะคือบอกว่าเล่น Surfskate สนุกมากๆจริงๆเนาะบรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆลองดูทางนู้นนะอย่ามาดูทางนี้นะครับผมดูเฮ้ยโอ้โหดีจริง
ใช่ ใช่
ฝากผลงาน
อ๋อฝากผลงานหน่อยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ๋อฝากติดตามช่อง YouTube ที่ลงคลิปปีละครั้งค่ะทุกคนช่อง Little LN ค่ะแล้วก็มี Facebook IG โอ้โห
อะไรเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้โอเค
ข้างล่างโอเค ไปติดตามมาได้เลยนะครับผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบา
ครับสวัสดีครับเฮ้ย
ย